เอาไปเก็บไว้นาได้กินจนหดย่ามดำนาสิบอเป็นแมงสิบวเน่าข้าวบัหูวิธีเก็บสบายดีพี่น้องเน้เราโดทุกคนเมืเ่อนี้าสิมาเอามะขามไปเก็บไว้กินย่ามส่วนที่มันอึดนะพี่น้องบอกวิธีเก็บมักคามไ่อดนเดยทุกคนหลอดปูหัวถนอมมัคามไว้น้ได้เพราะว่าเก็บไว้วยแต่วเถอ่มพนจะหมอดกินแต่กันเน่าถิมชซื้อ,อขึ้นไ้เต็มกระปุกทำนี้สองกระปุกปีกายถิมชซื้อ,อพี่นี่มาเอาใหม่อีกคอมเมนต์มาเดยทุกคนไปเอาไปสาวไปต่อยเอานี่บอ่อ เอามะขามสมไว้กินยำแหล่งก่อนพี่น้องมะขามสมซุกว่าดกฤษมะขามกินซุกเบิดมันจะไงอืมดกฤษรอแพงเลยนะไปขายขนาดเขาซื้อในที่ผ่านขีดไปได้ประม,มาณหมักซุกมาในสิหมักโละละโละละห้าสิบโละละสิบห้าพันดอกไม้โอ้เกิดเกิด เอามาค้ามาเก็บก่อนโอ้ยเป็นามันีเป็นหมากว่าเี่น้อ่ในห้านงามสลัดยางโบเป็นกองมาค้าหน่อยกอมาค้ามน่อยก่มาค้าหน่อยกมาค้าหน่อยค้ามันสั่นมันดังกรอบกรนี่นะคามันดังกรอบ o นี่นะมันชุกมัขึ้น่วยแล้ว หนึ่งสองสื่ออยู่บอพี่น้องโล่ละทรายทุกคนคอมเมนต์มาเด้อบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์เลยอยากได้โทรศัพท์ใหม่ละฮะมาค้ามขายกันเพราะว่ายัาเง,งเมื <c oughs> ่อวานนี้เราถ่ายวิดีโอนะสองวิดีโอพี่น้องว่าิตัดต่อลงคลิปว่าเสียงบงม่มีไม่เมันเพลงูนว่าสั่นแลน้วบ่นได้โทรศัพท์ใหม่เก็บมาค้ามขาย พี่น้องสิว่าโอ้ยน้องเป็นมาดามคือสลัดคือสิบหุ้เงินเนาะน <c oughs> มันคือพี่น้องขึ้นเลยอ๋อโมยู่มาโมยู่มายาวมามาไปหามอนแม่ก่อนห้ามงามาข้ามหยันผ่าดิห้าม้างหลัง ớn mắt kẻ mày thăng phải à một mẹ kia bỏ Hãy subscribe ก็เอาปลามาแล้วมิตเล่ไปตะเบิงบ่เอามาก็ปลาคือลายแท่นระอัปผ่าพอแล้วปลาพ่อแล้วก็ปลานี่ตัวนี้แสบยังซึกจักบาทนี่ก็คือได้หลายแท้ เมื่อวานนี่ก็เข้าไปสอนกุ้งมันเต้นขึ้นมาให้เฮาเบิ่งพี่น้องบอกว่าปลามันนอกหนามตายมันหนามเน่าไปจากมือแม่พี่น้องมันมีพักปอดที่เทิงหนามหนามแล้วมันดิบเกินไปแล้วมันฆ่าเครืองพักปลอดมันลงมาได้ข้าวม่วเสียปลาแม่เจ้าคล้องเจ้าคล้องอันก๊กขามขาแลนด์จะเอาเนี่ยใครเป็น enos, เจ้าของร้อยคอเรื่องมะขามจะร้อยเป็นเจ้าของมะขามพี่น้องเก็บมะขามขายได้เกาะ คั่นเฮาเก็บขายเฮาต้องได้แกะกราบนั่นแหเฮาเคยเก็บขายปีน่ะอีแม่พาหามะขามาขายญาติกันแลกกขามได้มีมากแล้วพากันแล่นไปใส่บ <im> ่ทากันเฮาบ่เคยได้ฮอด10กกจักเทือดอกิมะามีกันกกระดกมะามกระดกปีนีโซลงโตแง งเด้าคามตกงาคาามันหล่นลงมาตามตามปลาตาปลาคุยูกันยูไปวัดทุกว่ยังง้งอยู่ง้งอยู่งานหนึ่งนี่แมวใหม่เรางานดอกลีดอกลีมอม มะขามสมพี bon when when ่น้องสมที่สุดเลยกกนี่เบิ่งตะ mark มัน mark เป๊ะยังไงแบบนี้แต่ว่ามันสิบ่เบ้งขึ้นมาคัมหวานเนาะมะขามหวานน่ะเบ้งลองๆเลยขามสมมัน m a เป๊ะฮะที่ก็แล้วก็ปลูกเรื่องคัมหวานมันเป็น mark เป็นคามสมไทยปลูกเออลิฟตาลายเออบกระถางละโบราณสเปร์แห่งดอกกูแล้วก็ซอฟมาใส่ กำมักดุดดุกสอนเดกพี่น้องขางสมปลาเก็บกุกได้กับบแลเล่เรียนใช้งานทำงานนี้อยู่แม่มาเก็บน้ำกันก่อนแฮนเบิร์ดก่อน,นอันนี้ก่อนอร้านหน่อยอย่าหยาบด้วยกึดพ่อหรือพีนนะ่จักแม่ แม่กินคือตักไปเลยเลยเพอแล้วบอกแล้วน่ารักในพ่อแดองแล้วค่ะเ,เอาไว้เจ้าของค่นะนาะเอาแม่ม์สลอยว่ามันสมอยากเอาค่ะบ่มีคนซื้อซื้อซอยแม่์สลอยเด็กพี่น้องพ่อแดงข้ามมาผิปดปลาแดกเป็นนัวเพ <c oughs> อลูกสาวเรากินปลาแดกเป็นนัวเก่ง <c oughs> <c oughs> ก้อยเกลือ <c oughs> ยังเส้นก้อยเกลือ ท่านสิบนี่มันข้เน่าเออแม่นจะร้อยหนอยากได้น้ำน้ำล,อลอ้อม,มันสมแม่นอยากขึ้นกก้ไหม,ไมแมวหนะมาขึ้นกก้ไหมเนี่ยนะฝืนปบหมาขึ้นแล้วปบหมาจะลอยหมาจะลอยมาก,กับผูบ้เบาคนน่ะลงแมวหนะขึ้นแล้วแป๊มเทคนิคการปบหมาแล่นขึ้นกก้ไหมหล่นตาแล้วพี่น้อง เอาไปทอเส่กระสอบเพลิงจีเนียสองกะตาสอ,อบหนึ่งแม่ซอร้อยว่ามันสมแล้วมันเสียบสื่อซอยเด้อพี่น้องมะคามหายมากราคาโลเท่าไรทุกคนมะคามสมใครอยากได้มาเอาฮอดบอล ฝากไปให้อ่ามีหมดกระตุนมะขามมะขามก็มีมะขามมีอวสัตว์ประหลาดตกใจตัวสีแดงๆลงไปในกระสอบบ้างเดี๋ยวนี้เขินกระสอบลราจักโล่เราเนี่ยโล่อะไรโล่สิบหาพันบอลเรือโลเท่าะไรเขาแก้กาบแล้วบอกถ้าเป็นกาบแบบนี้เขากระบอกเอาเนาะสิบเป็นก๊กอ๋อโอเคได้ไดๆ เออเขามาแล้วเขาขึ้นเอาเองดูดกพี่น้องเนี่ยพวกซุกเบิดคูหมากเลยงาหม,มักามปีแรมักคำดกปีนันกระมานพี่น้องเจ้าของต้นดอกบางเทีกันบ่อยากได้บางเทีก,าาก,เทกันเขามาถามสื่อสลอยประโยคเขาบอกเอาโลดจ่ายเงินก่อนก็นกนได้เพราะว่าย,ยังโหวะควายชิวเฮือนต่อหรือบอ่เลยเม่ได้เขาเขาไปซื้อในตลาดนะหมากมันแบบประมาณจักหมากร้อยสิบพันนะซั่มนี่วะยากัก มุกผสมเลยมะขามสมได้นี่เขาสำเนาะแตบบ่เขาไปซื้อใส่ตำมันดิโดยเวลาเอามาก้อยเจียวยำน้ำว่าม,มีมะขามสมนะมแพงแล้วเนะา,าะ,ะ,ะเข่ามะข้าวตีมันเป็นแปะแปมมมะมันบุหรีมีในเลยเขาจะมุกหัวเขาออกก็ได้ในมันจะเขานะ,ะานะสำเาแก้ก,กาบนี่ก็เติบเยอะเลยนะ คลายเป็นโกกสลอยว่ะคายมาสื่อซอยแล้วคนจะขึืนหา่เแม้น่แมนว่แมนเจ้ากายมะขามกะตึกก็มายดีกั้ากายเขาให้ถือกนยังจะขึ้นยากได้หน่อยเลยมันดกได้กกนีว่าแล้ครั้งน้ำใสเออมันมีหลายต้นนะพี่น้องโกมะขามนะหนึ่งสองสามสามสหาเออหาต้นยับย็บแม้สิต้องตบเลด น้ำนักบัวนักประไดอีเม่แล้วพี่น้องเดี๋ยวมาขามแต่ปอกบาทเดียวดัวงดอกเลยฟังปอกป,ปอกกรดอ่ะง่ายขึ้นไหยเออยังไงแหงยังไงแห้งโอ้โหดกเลยมนะค่ะมันจะละหาวมันปิดเนี่ยค่ะอืมหองน้ำมันสีดมันกะคามกุมะสีดมะคามก็มี๊ทนว,น,ทน,วนมัน ขันมาลบักกาดมาอดเ่นสิบโลคุบันสิบโลละแทนี่เดี๋ยวมาอื่นนสิแกะไป้องเลยเดี๋ยวมาอื่นสิแกะต็มันกระตุ้นเขียวกระตุ้นขาวอยู่ปักเกาะเขนี ยังเดี๋ยวไปไปไปเอาเบิร์ตบอกให้เลือยเกี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างกินแด่เบิร์ตเต็มขนาดใบมันงอยังมากินฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาสิเก็บก่อนพี่น้องเบิร์ตเลยใหญ่ๆมึงได้มือจนแดงไป เดี๋ยวจะววห้ำมาไหวกันพี่เนาะหนักเติบแต่ห้ำกลนกับห้ำหัวจังยัง,ยงไงโอ้ห้ำหัวห้ำกลน <c oughs> อีแม่หาปลายลูกสาวหาปลาข้ามสี่มานอีแม่ก็ได้เออโหแล้วมากอกกุ๊กนี่เป็นยังคือบ่มีในมาเกากวุ้ยมากอ,อกตกลงมาอย่งใดงวัวกินบัสเห็นแต่งวัวบวชอั่างใดนี่ อเอามาแกะอยู่เฮือนพี่น้องถอกท,ที่แถวนี้บ่แดงงัวสิกินเงือแห้งเนาะมาคามส้มสมความคือกินบ่อเจ็บถ่องเนาะแม่เอ้าแม่กิ่งเอาไปสาวเข้ามาพ่อ,อ,พอ,อยกจิ้งจอกจะเอาไปต่อประการทันนี้จะไปทา,าทงใหม่อยู่เด้อปพวกไปไหนกันแหละเฮนักนัก นกาป้อหไงป่องแม่น้าป้องไงป้อง่นักพอสมควรพี่น้องแก่หม่แ้ปนตาเเลยให้สิมาแกมาขามก่อนพี่น้องแกมาขามอยู่สวนซอยอยู่หน้าซอยอยยุส่วนนี่แม่ าหลายหัวบุ้ <c oughs> นโยกสอบมากกันโอโอแม่คือแกใสก่กระปิดนใหญ่บนนี้เช็ดเ็ดตากล่องเช,ะชะ็ดเ็ดตากล่องหนักปีนเลยดิคือบ่เป็นหนักปีนฮะ ยำสลัดเซเบียมันนีิใส่แม่เด้มาเผาสวนพี่น้องเลยจากมื่นเสียดเมนูนี่โอ้เราเมื่งในไก่สะจนหมุนโดยเฉพาะเรามะเผาเบื้องไก่กับไก่เจ้าของสะกับสะของเจ้าของเด้จนพักมดเขาอเขาอันแม่สอรอยมันสะมันเดือกไก่ปลามกำลังเต่งไปหัวเนื้อเขาหูดิเบื้องหมุนหมดเลยาคุณออกกันมดแจมเผาดีนรั เขาสิงามจะลอยหลังเตียงแม่จะลอยก่อนโชุดแนวเป็นตาเขาหูนี่เลยหลักแตียงแล้วใส่อันบริใส่สียาวใส่ยังเลกเนาะฉันกินละแตงแง่แง่งได้เฉดเลยแล้วบริฮดพุยร์โมนบอกอย่ามาบอกเดาๆได้เลยจะใส่ลูกสาวเราหลักเป็นพยานในเด้อพี่น้อง ถั่วแองงแม่สลอยสไลอยพามาหลักจริงๆเขากับริยากแล้วเาสลไอยากพามาหลักก็นเลยมามนีก็กินบ่มีก็กินก็สิว่าหลักนะแล้วยังพักแต่กินจกเ่อโอ้ฟันจิกาเอาเอามันคือเหลืองอลยปากมันคือเด่นไก่ร้อยลายลลลไก่ไก่เลย เป็นครอบคอรัวผ่าแต่ใกล้ผ่าแต่ตส่วนนี่เมนนี่พี่น้องหมักแตงหมักน้อยๆนีนิดข้าจะเอาหมักนี่ก็เอาหมักนี่ก็พอแหละขอาหมักเลยด้วยก็ไม่ญยากกินที่แท้เราโมเดิลโมเดิลน้ำนะมันบ่อยากดกไม้ใบมันกูดจะมันเป็นยังไงหรใบมันกูดแดงๆ ปกติใบมันเป็นแบบนี้เขาเก็บกินายสุดแล้วอันนี้หมากไปอยากมีมีแต่แบบดอกมันก็กินเมอนกับ่ห้องมักแตงสร่อยอืมหวานอืมเจียงยังมบบเจียงยังเจียงยัง <c oughs> ยายจะถอดมะขามกอนพี่น้องเข่่าเาเจแกวเบิดแมากระทันยาาจะแก้เบิดทีนั้นเดี๋ยวจะแกะ้ม,ม <c oughs> ะมาขามกอนพี่น้องโอ้ลายนัน่งแก้จนรับเขาดิแก้ใสสารเลยบอกแม่ม <c oughs> แก้ในมันหอกอยู่นี่ง้อม,มาใส่กากมาแหงว่าินงัวมันกินหยอดกาบมะขามพวก สมชาเชา่ชาเวลีเช่าสมแหงนน้งค้ำมสมเวลาเขาแกน,นี่มือเขาเป็นสีหนุ่มนะเพราะว่ามันมีความแบบสมสมมันแบบสปาผิวได้เลยอันอยากผิวงามผิวกังเนี่ยนอนเกลือมะขาม <laughs> มาแกะมะขามซอยเด้อพี่น้องโลละอะไรล่ะโลละ ขาขายโลละหสิบบาทโลละห้าสิบบาทฮะอีแมวว่าโลละสิบาทเขาขายโลละหาสิบบาทเพื่อสิแก้ได้พี่น้องแต่ไปแกมาบอกขายชมเสดยดายนั่งกนละเจียกัอีแม่โอ้ยแดงงามดีนี่คำสมเด้อ แม่ยกาบมันออกคักอยอะตัวจ่อยดีสลอยมะขามนะปีหนาเราใส่พุยมันนะเด้อมีแต่มัมกแปรจะจ่อยแม่มะขามสมนะจะคล้องเข้าวบำรุงมันเลยอะไรยังย่ำไดก็แม่าย่ำมันนะยา่ำฝนแก้วยลายๆรลอยมาแก้ซอยมือนีกนาา่กะย่ำินบ่มีแก้วยมะคอไปดดังแล้วนะ หักซามาบดปีเลยเว้ยหักษามาบดปีเลยเราหักษาไหวหนึ่งแต่ปีกาในปีนี้ยังบริกรยังมาเกลือเราเนาะมันมาได้แม่มันสิเป็นหมักแม่ปุ่มหมักทั่วแล้วก็หมักแตงแล้วก็หมักเออกันออกใบอรนันกามือนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกไม้มันบิกเขาไม้มันตายมือนีกันยังเสี่ยงกันเดียนทันไม้ตายเพราะงี้ใบยังก่อนเลย ใบพักตังทักวา่ใบพอลยังก็น้ำมันเซนเด้น้ำมันต่กดขู่จังหว่ายยูฟุทีมันนะคะจิบนังน้ำยูบอมานในนางนา้ำ <c oughs> ใบพักเนี้ขาแกงเซรามยใบพักมาแย่เออมันคือเป็นกินคิวๆิว ะพะเคนี่ปอมก็มีพี <S <S <token ance> ่น้องแล้วสื่อมานะมาปลูกเป็นพะเคนี่ปอมบอนมันดิจูมันเหม็นเหม็นแต่คลองอี้กมีมันเหม็นเลยพะเคนี่มีข้องปอมห้องแฉะอยู่แล้วเราพี่น้องอันนี้เป็นอันนี้เป็นกาบมันอันนี้เป็นมะขามข้าเหม็นมาเด้พี่น้องเอาไปเก็บไว้เราได้กินจนหดย่ำดำหน้านี่มะขามสุกทุกคนมันสิบโปเป็นหมอดสิบโปเป็นแมงสิบโปเน่า ข้าบุ้งโหวิธีเก็บข้ามีอยู่แต่ว่าเมี่ยลากหลายหนึ่งนี่ชิมมอนกันข้าวบุชิมข้าิมุ้สมเบิ่งไก่โดนลอยแดงงาม,มาื่อี้มันเป็นหมอดบอกวิธีเคล็ดลับเก็บมะขามไว้กินดนเด้อพี่น้องเก็บแบบบ่ต้องหนึ่งนะอยากเก็บไว้กินดนแม่เอาเฉยนอนเนี่ยทุกคนนี่ได้จากโลดเหรอประมาณได้มาจากสี่โลหาโลหาโลวันหาโล ได้และหาโลเกือบนัเกือบประมาณน้ำเต็มขูู่ดใดนี่ประมาณได้ประมาณหาโลทุกคนแก้แล้วแหละอย่าลืมค้อเม่นบอกได้พี่น้องโอเคเนาะเฮาสิไปหากินเขากินหนามก็ตอนนี้หิวเขาเลยพอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณเข้าใจหลายๆได้ที่เขามาเป็นกําลังใจให้สาวรัดไปแล้วบ๊ายบายไวเมื่อแมวมุไวอยู่ข้นเน